วุ้นเส้นผัดเห็ดหอมแค่ เจ็ด นาทีก็ได้อีทแล้วอะทำง่ายๆด้วย สอง วิธีจะใช้ไมโครเวฟหรือว่าจะใช้กระทะก็ได้ แล้ววุ้นเส้นอะคือถูกใจเราเลยอะเส้นเหนียวนุ่ม รสชาติคือเบสเจเลยใครทานเจก็ทานได้แค่เปลี่ยนจากเนื้อสัตว์เป็นใส่เต้าหู้แทน ชอช้างทำถึงเกินวุ้นเส้นผัดเห็ดหอมในซองก็จะมีวุ้นเส้นแล้วก็ซอสผัดมาให้ในตัวสำเร็จรูปแล้วแค่มันทำปรุงสุกเพิ่มแค่นั้นเอง แค่เทน้ำเปล่าลงไปให้ถึงขีดเส้นแดงตามหลังซองตามด้วยซอสผัดสำเร็จรูปที่ให้มาในซองแล้วไม่ต้องปรุงเพิ่มเลย ใส่วุ้นเส้นใส่เห็ดหอมลงไป ก็ผัดจนวุ้นเส้นเริ่มนิ่ม แล้วเราก็จะใส่หมูสไลด์ลงไป อันนี้ทุกคนสามารถเปลี่ยนเนื้อสัตว์เป็นอย่างอื่นก็ได้นะ หรือใครทานเจก็ใส่เป็นเต้าหู้แทนได้ แล้วก็ผัดจนเนื้อสัตว์และวุ้นเส้นสุกตักเสิร์ฟได้เลย ตัวน้ำซอสคือผัดลงไปแล้วพอซึมเข้าไปในตัววุ้นเส้นน่ะ มันทำให้ตัววุ้นเส้นน่ะนิ่มและอร่อยมากเลย เป็นอีกหนึ่งเมนูที่มีติดครัวไว้เลยอ่ะ นอกจากมาม่าก็ต้องมีวุ้นเส้นผัดเห็ดหอมอันนี้ติดไว้เลย เดี๋ยวพิกัดวุ้นเส้นผัดเห็ดหอมของชอช้างเราแปะที่ตะกร้าเหมือนเดิมเลยนะ